There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're
สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 18 เดือนตุลาคม มื้อนี้วันบ่ได้ไปเรียนก็วันหยุด ตื่นสาย ตื่นเกือบเที่ยง สามีตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า เราตื่นเป็นปกติของเรา ก็กินข้าวกันเกือบ 5 โมงค่ะ พอดีสาวแกก็มีน้ำยาเก่า บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมาย สามีก็กินอาหารของเรา พอดีเราชวนขับมอเตอร์ไซค์ เราว่าอาทิตย์หน้า วันพุธนี่แหละ วันพุธจะถึงหิมะมันจะลงแล้ว เราเลยชวนขับมอเตอร์ไซค์ไป อากาศก็ติดลบอยู่ อากาศหนาว แต่ว่าสาวแกมีชุดทำความร้อนข้างใน มีไอ้แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ข้างในอะค่ะ ก็เลยไคแน่บ่หนาวปานใด เพราะว่าก็เลยไปเป็นหมู่ลาวค่ะ ว่าบ่มีหมู่ลาวขับแบบ ลาวชินกับการขับคู่กับไอ้เฮาแล้วนะ กลับมาจากไอ้ขับมอเตอร์ไซค์ก็เลย มาถึงบ้านมันหนาวก็เลยนอนห่มผ้า ตื่นมาก็เลยกินขนมต้มที่เจ้าของเฮ็ดไว้นั่นล่ะ สาวแขกเขามาเฮ็ดไว้ มื้ออื่นก็สิไปเรียน เราว่าประมาณวันพุธนี่ล่ะ วันพุธหิมะจะมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นหน้าเฮิร์ตช่วงนี้ของนอร์เวย์ค่ะ ก็นี่ล่ะชีวิตประจำวัน สาวแกบ่ได้เฮ็ดงานก็ไปโรงเรียน สามีช่วงนี้มันเป็นโคโรนา ลาวได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเกือบ 2 เดือนแล้วบ่ เดือนกว่าแล้ว ช่วงไอ้นั่นเขาก็ประท้วงรถบัสบ่ให้แล่นคือกันอาทิตย์ก่อนนะคะ เพราะว่าทวงค่าแรง นี่ก็บ่มีหยัง เดี๋ยวจักหน่อยสาวแกว่าจะบวดเผือก หั่นเผือกไว้ นี่แหละ มื้อนั้นก็บ่ได้ไปไส ก็จะคิดแต่เรื่องอาหารการกิน บ่มีแค่นี้ล่ะสาวแก กินกับวนในชีวิตประจำวันก็บ่มีหยังหลายคือคนอื่นเขาดอก เพราะว่ายังบ่มีเรื่องอิหยัง คือเลิกเรียนก็กลับมาบ้านอยู่กับครอบครัว เพราะว่าอยู่สวีเดนคือกัน อยู่สวีเดนสาวแกบ่ค่อยสังสรรค์ มักอยู่แต่ว่าโดนๆ เพราะว่าเรามีครอบครัว ใจให้ไปดื่มคือเขา สาวแกบ่ค่อยเฮ็ด ไปดื่มแบบศุกร์มากูต้องไป ศุกร์มากูต้องไป บ่ค่อยเป็น เพราะว่าอยู่สวีเดนก็เฮ็ดงานหยุดแค่มื้อเดียว แล้วก็วันหยุดเราก็อยากอยู่กับครอบครัว ขนาดดีหรือบ่ดีมันบ่เกี่ยวค่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่ความมักไผมักมันนะคะ มันบ่คือกัน การใช้ชีวิตแต่ละคน มันมักไผมักมัน จะไปเปรียบเทียบกันแต่ละคนก็บ่ได้ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสาวแกก็จะมา เว้าแล้วก็เวลามีแบบให้มันชินกับการพูดคุยแล้วสาวแก้วจะมาพูดคุยให้ฟังหรือว่าพูดคุยกันแล้วก็พวกหน้าร้อนเขาก็จะมาคุยเรื่องขับมอเตอร์ไซค์เรื่องไอ้เที่ยวท่องเที่ยวแต่ว่าปีหน้าคือบ่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าปีหน้าแพลนจะกลับบ้านที่จริงว่าจะกลับบ้านปีนี้มันบ่ได้กลับก็ว่าจะกลับประเทศไทย เพราะว่ามันติดโคโรนาก็เลยกะว่าปิดเทอมเดือนมิถุนาคงจะกลับไทยก็บ่มีแผนได้ขี่มอไซค์ก็ขี่ประมาณแค่อาทิตย์เดียวหลังจากกลับมาจากไทยแล้วค่ะ โอเคค่ะค่อยพ้อกัน ประมาณสาวแก้วก็ได้เฮ็ดคลิปอาทิตย์ต่ออาทิตย์เพราะว่าจะได้เฮ็ดเฉพาะศุกร์เสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ